วันที่ 20 มิถุนายน 2567 วันนี้ทางละออฟาร์มได้รับเกียรติจากเกษตรของอำเภอบางบาล ให้เป็นตัวแทนของสพก. หรือสำนักงานเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร มาเป็นตัวแทนเข้าอบรมและหาความรู้เพิ่ม วันแรกนี้ทางเกษตรจังหวัดได้ส่งคนมาสอนเรื่องการทำมาตรฐาน GAP งานเนี้ยได้ให้ความรู้กันมาเต็มๆ เลยนะ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะได้ความรู้เรื่องการจดทะเบียน GAP การจะทำ GAP ต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำอย่างไร กฎมีอะไรบ้าง ทางเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็มาอธิบายให้ฟัง งานเนี้ยทางละออฟาร์มก็ได้ฟังอย่างดี เพราะว่าทางละออฟาร์มก็ได้ GAP มาแล้ว ส่วนช่วงบ่ายก็เป็นการแนะนำว่าที่อำเภอบางบาลเนี่ยมีร้านอยู่ร้านหนึ่ง เขากำลังจะเป็นร้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะ เขาเป็นร้านที่ย้ายมาจากอำเภอบางไทร ชื่อร้านสองไร่สโลว์ไลฟ์ฟาร์ม ตอนนี้เขากำลังจะทำเป็นพิซซ่าโฮมเมดเตาดินน่ะนะ ก็มาพูดให้ฟังว่าสิ่งที่เขาทำมีอะไรบ้าง แนวทางในการทำงานของเขาเป็นอย่างไร แล้วช่วงบ่ายๆ ก็ไปดูงานที่ร้านเขาด้วยนะ งานเนี้ยมีแต่ได้กับได้ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งแนวทางที่จะทำให้การเกษตรของเราเนี่ยได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ และที่สำคัญความรู้เนี้ยไม่ได้มีมาง่ายๆ นะ งานเนี้ยเขาอบรมกันที่โครงการชลประทานของอำเภอบางบาลนี่แหละ ก็ห้องแอร์เย็นมาก ช่วงเช้าเนี่ยก็เลี้ยงดูปูเสื่อกันอย่างดี มีทั้งกาแฟของว่างให้ทานนะ ความรู้ก็แน่นๆ แบบนี้แหละ มีสมาชิกสพก. และสพก. เครือข่ายจากทั่วจังหวัดเลยนะ ของทุกๆ อำเภอเนี่ยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ก็มีทั้งตัวแทน มีทั้งตัวจริงแหละ มานั่งฟังการอบรมของทีมงานเกษตรจังหวัดนะ เดี๋ยวยังมีพรุ่งนี้อีก 1 วัน งานเนี้ยจะได้ความรู้กันแค่ไหน ก็ต้องคอยดูนะ ความรู้ที่ได้เนี่ยรับประกันจะเอาไปเผยแพร่ให้กับคนที่อยากรู้จริงๆ ก็มาถามกันได้ที่ละออฟาร์มนะ หรือจะมาดูสวน อีกไม่กี่วันก็จะตัดเมลอนกันแล้ว ก็มาดูกันได้นะ งานเนี้ย GAP หรือการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรก็ที่ละออฟาร์มนะ ละออฟาร์ม